สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยที่ 1 เรื่องอัลกอริทึมกับการแก้ปัญหา แผนการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันกันนะคะ ค่ะนักเรียน เดี๋ยวนักเรียนดูคำพวกนี้นะคะ มีคำว่าอะไรบ้างคะ ประตู ต้นไม้ ยางลบ เขียว ทอง สถานี ซ้าย เสบียง หลังคา ครัวไม้หมอน ทอง ธงชัยแมคอินไตย์ หน้าต่าง รั้ว บันได ราง ขวา ชานชาลา กล้วย หนังสือ และส้มตำใช่ไหมคะ นักเรียนจำคำเหล่านี้ไว้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนแต่ละคนจำคำทั้งหมดเมื่อสักครู่ได้กันคนละกี่คำคะ เป็นยังไงคะ ยากใช่ไหมคะ การที่เราจะจำคำทั้งหมดได้ มันยากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีค่ะ มีวิธีการแก้ปัญหานะคะ เพื่อที่จะจำคำทั้งหมดได้ หรือการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ การแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณนะคะ มีด้วยกัน 4 หัวข้อด้วยกันนะคะ อันที่ 1 นะคะ พิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหา อันที่ 2 ขั้นตอนที่ 2 วางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหา ขั้นตอนที่ 3 ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ และขั้นตอนที่ 4 ตรวจสอบผลการแก้ปัญหาค่ะ มาดูตัวอย่างการแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณนะคะ การแก้ปัญหาเราสามารถแก้ได้ด้วยวิธีต่างๆ เช่น การจัดลำดับข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล สร้างสรรค์วิธีการแก้ปัญหาไปทีละขั้นตอน เราเรียกว่า อัลกอริทึมนะคะ อัลกอริทึมสามารถแก้ได้ด้วยแนวคิด 4 แนวคิดคือ 1. การแบ่งแยกส่วนของปัญหา 2. การหารูปแบบของปัญหา 3. การหาส่วนสำคัญของปัญหา และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 นะคะ การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูตัวอย่างการแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณกันนะคะเด็กๆ จากสถานการณ์ที่ 1 นะคะที่กำหนดนะคะ นุกนิกกำลังห่อของขวัญให้เพื่อน 10 คน โดยของขวัญเป็นตุ๊กตาเซรามิกแบบเดียวกันทั้งหมด หลังจากที่ห่อเสร็จพบว่าสร้อยคอที่ได้ใส่หล่นหายไป แต่ไม่รู้ว่าหายไปไหน นักเรียนลองมาช่วยนุกนิกแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณได้ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าเราจะช่วยนุกนิกแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณได้อย่างไรค่ะ มาดูตัวอย่างการแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณการแบ่งแยกส่วนของปัญหากันก่อนนะคะ ข้อที่1นะคะ การแบ่งแยกส่วนของปัญหาก็คือเราจะต้องนำสถานการณ์ที่1มาแบ่งแยกส่วนของปัญหาก่อนนะคะ เป็นปัญหาย่อยๆ เป็นข้อสันนิษฐานย่อยๆก่อนนะคะ อย่างเช่นว่า ตกอยู่ที่พื้น นักเรียนลองคิดคะ ถ้าสร้อยคอตกอยู่ที่พื้น เหตุผลมีเหตุผลอะไรบ้างคะ ถ้าตกอยู่ที่พื้น เพราะ ใช่ค่ะ สร้อยอาจจะขาดได้ ก็เลยตกอยู่ที่พื้น หรือเพื่อนข้างๆอาจจะไปกระตุกสร้อย ก็ขาดได้แล้วก็ตกอยู่ที่พื้นได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ อันที่2นะคะ หรือจะเป็นเหตุผลนี้ที่เราจะสันนิษฐานก็คือ นุกนิกลืมใส่สร้อยมาหรือเปล่า เพราะอะไร เพราะนุกนิกอาจจะอาบน้ำแล้วก็ถอดสร้อยไว้ในห้องน้ำ ก็เลยลืมใส่สร้อยคอมานั่นเองนะคะ หรือเราจะสันนิษฐานว่าหล่นอยู่ในกล่องของขวัญก็ได้ เพราะอะไร เพราะขณะที่นุกนิกกำลังห่อของขวัญ มือนุกนิกอาจจะเผลอไปดึงสร้อยตกอยู่ในกล่องของขวัญก็ได้ หรือเพื่อนข้างๆอาจจะเผลอมือไปโดนสร้อยของนุกนิกตกอยู่ในกล่องของขวัญก็ได้ เนี่ยนะคะ คือการสันนิษฐานเป็นการแก้ปัญหาแนวเชิงคำนวณโดยการแบ่งแยกส่วนของปัญหาออกเป็นส่วนย่อยๆ แล้วก็ตั้งสันนิษฐานนะคะว่าเป็นเพราะว่าอะไรค่ะ มาดูอันที่2นะคะ การแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการหารูปแบบของปัญหา จากการสันนิษฐานในข้อแรกแล้วนะคะ นักเรียนคิดว่าสร้อยหายไปอยู่ที่ไหนเพราะอะไรใช่ไหมคะ สมมุติว่านักเรียนคิดว่าสร้อยหายไปอยู่ที่กล่องห่อของขวัญนะคะ เพราะว่านุกนิกอาจจะทำตกไว้ก็ได้ใช่ไหมคะ หรือเราจะคิดสันนิษฐานว่าอยู่ในกล่องห่อของขวัญ แล้วเราลงลึกไปกว่านั้นว่าอาจจะเป็นกล่องสีแดง หรือกล่องสีเหลือง หรืออาจจะเป็นกล่องสีฟ้า แล้วเราก็สันนิษฐานต่อว่าเพราะอะไรถึงจะไปอยู่กล่องสีแดง เนื่องจากกล่องสีแดงอาจจะตั้งอยู่ข้างหน้าของนุกนิก สร้อยก็เลยตกลงไปในกล่องสีแดง หรืออาจจะไปอยู่กล่องสีเหลือง เนื่องจากนุกนิกอาจจะนั่งเอียงตัว แล้วสร้อยอาจจะหล่นไปในกล่องสีเหลืองที่อยู่ข้างๆตัวของนุกนิกก็เป็นได้นะคะ มาค่ะ การแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณ การหาส่วนสำคัญของปัญหานะคะ เราจะมาหาส่วนสำคัญของปัญหากันนะคะ ในข้อนี้ ข้อที่ 3 จากข้อที่ 2 ถ้าสร้อยหล่นอยู่ในกล่องของขวัญ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอยู่ในกล่องไหน เป็นคำถามปลายเปิดมากเลยนะคะ เราลองคิดสิคะนักเรียนทุกคนลองช่วยกันคิดว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอยู่ในกล่องไหน 1นุกนิกอาจจะก้มลงไปดูในกล่อง ห่อของขวัญแต่ละกล่องก็เป็นได้ 2. เพื่อนของนุกนิก อาจจะเห็นแล้วมาบอกนุกนิกก็เป็นได้ เห็นไหมคะ เราสามารถหาส่วนสำคัญของปัญหาได้อีกหลายเหตุผลเลยค่ะ มาดูข้อที่ 4 นะคะ อันสุดท้ายนะคะในการ แก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณนะคะ ก็คือการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา หรือที่เราเรียกว่าอัลกอริทึมนะคะ ให้นักเรียนแสดงขั้นตอนการหาสร้อยที่หายไปยังไงเอ่ยตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะแสดงขั้นตอนการหาสร้อยที่หายไป 1. นุกนิก บอกเพื่อนว่าทำสร้อยหาย 2. นุกนิก ขอให้เพื่อนทุกคนช่วยหาสร้อยในกล่องของขวัญแต่ละกล่องที่อยู่ตรงหน้าเพื่อน 3. เพื่อนทุกคนช่วยนุกนิก หาสร้อยในกล่องของขวัญ 4. มีเพื่อนหนึ่งคน สามารถเจอสร้อยในกล่องของขวัญได้ 5. นุกนิกสามารถได้สร้อยที่หายไปคืน เห็นไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ คือขั้นตอนลำดับในการหาสร้อยในการเขียนอัลกอริทึมนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนเป็นอย่างมากเลยนะคะ เป็นการเรียนรู้เรื่องการแก้ปัญหานะคะ โดยใช้อัลกอริทึมนะคะ การคิดเชิงคำนวณนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ